สวัสดีครับ AAS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สนามกีฬาแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการครับ วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพ เฮแนวรับมีธีรพงษ์พลชม เทียนชัยจันทราพีดีไว้อะไร1 นาทีนะครับ
พัน ผู้เล่น
23 มีเพียบเลยนะครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ฟุตบอลช้างเอฟเอคัพครับรอบ6เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนของหนองบัวได้ยิงโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟมือเดียวเลยครับโพชัย ลากตัดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษแล้วเปิดหยอดลูกนี้ครับเกี่ยวลงได้และได้ยิงโอ้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับหนองบัวพิชยะ FC ครับได้ประตูแรกของการแข่งขันครับนี่ครับธนาวุฒิโพชัยเปิดมาให้จับ1ทีแล้ววอลเล่โอ้โหบอลกระดอนพื้นครับเสียบเสา2ผู้รักษาประตูโยธินก็เซฟไม่ได้ครับ จับแล้ววอลเล่ลูกนี้สวยมากครับ นับหนึ่งเทียนชัยเลือกตัวใกล้ สหรัฐปั่นมัชยาเปิดขึ้นมาธนาวุฒิออกด้านข้างได้เปิดฉลับแล้วยิงลูกนี้อ้าวบอลมันฉลับเข้าประตูไปครับ2-0เลยครับหนองบัวพิชยาครับจากคนเดิมครับภากรศรีแก้วนิดครับ นี่ครับจังหวะเปิดของธีรพงษ์พลชมครับ
ผู้ทำประตูหนองบัวพิชยะขึ้นนำ 2-0ครับผู้เล่นหมายเลข8
บอลมันฉลับเปลี่ยนทางมาแล้วภากรยิง ไปฉลับผู้เล่นของธนบุรีฟอเรสต์ครับ
ผู้เล่นหมายเลข
การลิ่มสุวรรณครับหมายเลข 27
9 ครับขออภัยภากรศรีแก้วนิดครับ
นี่ครับเข้าประตูไปครับไหลเข้ามาตรงกลางครับ ธีรพงษ์ ตามช่องมาหลุดอีกแล้วธนาวุฒิได้ไหมธนาวุฒิยิงก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เขาทำไม่ได้ครับ โอ้โหวันนี้ไม่ใช่วันของธนาวุฒิโพชัยเลยครับ นี่ครับเอียงเข้าขวาแต่ว่าซัดไปตรงผู้รักษาประตูครับ ยังเป็นบอลของหนองบัว ภากรไหลต่อมาธนาวุฒิล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าแล้วชี้เป็นลูกจุดโทษเลยครับโอ้โหหนองบัวพิชยาครับได้ลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาครึ่งแรกครับ แม่ภาพจับมาที่กัปตันทีมวิศวะพึ่งสวัสดิ์ครับภากรศรีแก้วนิดดีดต่อมาให้กับธนาวุฒิครับธนาวุฒิ จับแล้วโดนจิ้มไปนิดหนึ่งครับ ดวลกับโยธินลุงรุจี วิ่งมากดลูกนี้โอ้โหตรงกลางเลยครับ3-0แรกครับหนองบัวพิชยาครับธนาวุฒิโพชัย ก็ดีครับดูครับวิ่งมาใส่ด้วยขวาครับ อัดไปตรงกลางนั่นเลยครับธนาวุฒิ ให้ดูภาพช้ากันอีกรอบนะครับ ยิงเน้นแรงครับเข้ากลางประตูครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เลยครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ดีเซนติธนบุรีฟอเรสต์
หนองบัวพิชยะ
0
FC ครับบุกมานำดิเชนติ
หนองบัวพิชยะ
ครึ่งหลังหนองบัวพิชยะครับในเสื้อสีเหลืองก็จะบุกจากซ้ายไปขวาครับเกมเริ่มครับครึ่งหลัง สกอร์นำอยู่3-0นะครับ บอลของธนบุรีฟอเรสต์ โดนประกบแล้วเสียบอลมาครับครับพีรนันท์มา ธนาวุฒิดึงแล้วไปแย่งคืนยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับเอาจนได้ครับธนาวุฒิโพชัยครับ ไปเบียดคืนมาครับแล้วคราวนี้เป็นเท้าซ้ายนะครับ หลายทีไม่เข้าสักทีครับ ลองยิงซ้ายดูบ้าง
ผู้ทำประตูหมายเลข 14 ของ
เรียบร้อยเลยครับ
หนองบัวพิชยะครับ ธนวุฒิโพชัย
มีลุ้นแฮตทริกกัน2คนแล้วนะครับภากรที่แล้วชนะจุดโทษน้ำพองยูไนเต็ดมานะครับ8-7 หลังจากเสมอกัน0-0 เปิดมาลูกนี้ได้แปะเรียบร้อยเลยครับ5-0โอ้ครึ่งหลังสกอร์ไหลครับ หนองบัวพิชยาครับ นำห่างไปแล้วครับ
ผู้หมายเลข 69 ครับภากรศรีแก้วนิด
ดูครับ กระแทกแปเข้าไปครับภากร แฮตทริกของเขาด้วยนะครับภากรศรีกลับมาเองครับนาราทิพย์หลบไปอีกหนึ่งนาราทิพย์ไหลตามช่องมาทะลุมาแล้วเดี๋ยวเดียวยิงยัดไส้เลยครับโอ้โห6-0ครับลูกยิงของพัฒการอาจสมบูรณ์ดูครับลูกจ่ายของนาราทิพย์นี่หลุดแล้วนะครับ
ผู้ทำประตู
เลี้ยงจี้เข้าหาประตูแล้ว
ที่ 6 ให้หนองบัวพิชยะผู้เล่นหมายเลข 41 ครับพัฒนา
ยัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ อดิศักดิ์ ยกมาจังหวะนี้ณัฐวัฒน์ตวัดเปิดเข้ามา จับได้ไหลมาเน้นๆหวดก็เรียบร้อยเลยครับ7-0ครับอดิศักดิ์แหวนหล่อ โอ้โห ดูครับเพื่อนเนี่ยไหลใส่พานมาให้โดยสหรัฐวิ่งมากดด้วยขวาเต็มๆครับ
ผู้เล่น หมายเลข 5 ครับอริศักดิ์แหวนหล่อครับผู้ทำประตูที่
7-0
7 ให้หนองบัวพิชยะครับ
ดูครับยิงเข้าไปผู้รักษาประตูได้แต่มองครับดีครับโอ้โหนราทิพย์ลงมานี่แม่ ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมด
ASP ครับ